การปฏิบัติศาสนกิจของคณะสงฆ์ ประโยชน์ส่วนตน เมื่อพระอาจารย์เกิ่ง ท่านยังเป็นพระภิกษุรุ่นหนุ่ม ท่านได้ขวนขวายแสวงหาความรู้ทางพระปริยัติธรรม คันธุระ เรียนทั้งนักธรรมและบาลีจากสำนักต่างๆ ซึ่งห่างไกลจากหมู่บ้านที่ท่านเกิด จนถึงกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงของประเทศ มีความรู้พระธรรมวินัยแตกฉาน สามารถเป็นครูสอนได้ถึงนักธรรมเอก และมีความรู้ภาษาบาลี จนสามารถเป็นครูสอนชั้นประโยค เปรียญธรรมสามประโยคได้ ส่วนทางด้านปฏิบัติวิปัสสนาธุระ ท่านเป็นนักปฏิบัติที่เคร่งครัดในสิกขาบทวินัยมาก เมื่อเห็นว่าปฏิบัติผิดทาง ท่านจะแก้ไขและเดินทางที่ถูกอย่างอาถรรพ์เช่น การมอบตัวเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่น โดยขอยติกรรม ทำทันทีกรรมซ้ำให้ถูกต้องเสียใหม่ การบำเพ็ญเพียรทางจิตใจ หรือวิปัสสนาท่านก็ไม่เคยทอดทิ้ง ความรู้ ความประพฤติของท่านจะดำเนินไปด้วยกันอย่างพร้อมเพรียง แม้จะมีงานทำเพื่อคนอื่นมาก เช่น งานสอนหนังสือและการก่อสร้าง ท่านก็ไม่เคยงดเว้นการเดินจงกรมและนั่งสมาธิเลย นับเป็นนักปฏิยัติและนักปฏิบัติธรรมเพื่อตนเอง ที่สร้างสรรค์ความมีประโยชน์ และความเจริญให้แก่ผู้อื่นหรือสังคม ทั้งในด้านจิตใจและวัตถุไปพร้อมกัน ให้แลเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนาในด้านปฏิยัติและปฏิบัติเท่าเทียมกัน ท่านเคยกล่าวว่า พุทธศาสนาจะเจริญมั่นคงได้ ต้องอาศัยทั้งการศึกษา คันธุระ และปฏิบัติ วิปัสสนาธุระเท่าเทียมกัน ถ้าขาดเสียอย่างใดอย่างหนึ่ง พระพุทธศาสนาก็จะขาดความสมบูรณ์ไป ประโยชน์ส่วนรวมของสังคม ประโยชน์ส่วนรวมของชุมชนหรือสังคม ที่พระอาจารย์เกิ่งได้เพียรบำเพ็ญมีมากมาย แต่พอสรุปได้เป็นสำคัญสองประการ คือ การพัฒนาคนและการพัฒนาด้านวัตถุและสิ่งที่เป็นสาระประโยชน์ ดังได้กล่าวมาแล้ว การสร้างคนรุ่นหนุ่มสาวไว้สืบทอดงานทางคดีธรรมและคดีโลกของพระอาจารย์เกิ่ง นับว่าประสบความสำเร็จมาก โดยเปรียบพระธรรมบัณฑิต มานิต ถาวโร เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนื่องในวโรกาส มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสถาปนาท่านขึ้นเป็นสมเด็จพระราชาคณะชั้นสุบรรณบัตรที่ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการพระมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบเอ็ด ธรรมยุต และเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ สารามวรวิหาร วัดสัมพันธวงศ์ เขตสัมพันธวงศ์ กรุงเทพมหานคร บอกข้าพเจ้าประวัตินี้ว่า ถ้าไม่มีพระอาจารย์เกิ่ง อธิมุตตโก ท่านคงไม่ได้เป็นเปรียญสูงสุด และเป็นพระมหาเถระ และเป็นเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์อย่างปัจจุบันนี้ดอก ในการสั่งสอนประชาชนชาวชนบทที่หลงผิด เชื่องมงาย นับถือผีไทย ผีปู่ตามาตั้งแต่บรรพบุรุษ พระอาจารย์เก่งก็ใช้ความเพียรและกุศโลบายให้ละเลิกแล้วหันมานับถือพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงได้ นับว่าเป็นการสร้างคนไว้เป็นพื้นฐานของยุคสมัยวิทยาศาสตร์ก้าวหน้า และยุคของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา โดยการสร้างคนในชนบทให้มีความรู้สูงขึ้น ทั้งทางฝ่ายศาสนาจักรและฝ่ายอาณาจักร ตามแบบที่พระอาจารย์เกิ่งขนขวาย นำพระภิกษุสามเณรและศิษย์วัดจากชนบทมาฝากตามวัดและที่ต่างๆ ให้ได้โอกาสเข้ามาศึกษาในเมืองและในเมืองหลวงของประเทศ นับว่าเป็นการสร้างสะพานแห่งสังคมเพื่อเชื่อมโยงชนบทและเมือง ให้พลเมืองอพยพโยกย้าย แสวงอาชีพ และเปลี่ยนแปลงฐานะทางสังคมได้ส่วนหนึ่ง นับว่าพระอาจารย์เกิ่งได้พัฒนาคน ทั้งตัวท่านเองและคณะศิษยานุศิษย์ตลอดจนประชาชนที่เคารพนับถือท่านได้อย่างน่าอัศจรรย์ อาจเป็นเพราะเหตุที่ท่านมุ่งมั่นในพุทธภูมิ ดังที่ได้กล่าวแล้วก็ได้ ส่วนการพัฒนาหรือสร้างวัตถุสิ่งอันมีสาระประโยชน์ขึ้นใช้นานับประการ ทั้งเพื่อวัดและเพื่อชุมชนส่วนรวมของพระอาจารย์เกิ่ง ดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ก็เป็นที่น่าชื่นชมและทึ่งว่าอะไรทำให้ท่านมีสติปัญญา และฝีมือทำการสร้างวัตถุสิ่งของต่างๆ ได้มากมายและใหญ่โตปานนั้น ทั้งที่ท่านไม่ได้รับการศึกษาสถาปัตยกรรมและวิศวกรรมแบบสมัยใหม่ เป็นล่ำสำอะไรเลย จะเป็นเพราะบุญบารมีในจิตใจที่ท่านสั่งสมมาแต่ปางก่อนได้หรือไม่ เพราะท่านกำลังท่องเที่ยวอยู่ในเส้นทางพุทธภูมิที่ท่านมีปณิธาน พระอาจารย์เกิ่งในฐานะที่นอกจากจะเป็นพระกรรมฐานแล้ว ยังเป็นเจ้าสำนักเรียนนักธรรมและบาลี และเป็นครูใหญ่ท่านแรกของโรงเรียนประถมศึกษาแห่งตำบลสามผง นี่เองที่เป็นผู้ที่ชักนำและชี้ช่องทางให้สามเณรกงมา ก่อบุญ ครั้งเมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุ ได้เปลี่ยนชื่อจากกงมาเป็นมานิต ในปัจจุบันก็คือ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์ มานิตถาวโร ซึ่งขณะนั้นกำลังเรียนพระปริยัติธรรม แผนกบาลี ที่วัดศรีเทพประดิษฐาราม จังหวัดนครพนม และพระอาจารย์เกิ่งน่าจะเห็นแววการเรียนเก่งเรียนดีของสามเณรกงมา ในช่วงที่ได้รับใช้ใกล้ชิดท่านอยู่ที่วัดอรัญญิกาวาส จังหวัดนครพนม ได้ก้าวเข้าสู่โลกของการศึกษาพระปริยัติธรรม แผนกบาลีอย่างจริงจัง กล่าวคือ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า พระอาจารย์เกิ่ง อธิมุตตโก ได้พบกับพระมหารัชมังคลาจารย์ เทศนิเทศโก เมื่อครั้งดำรงสมศักดิ์ที่พระราชมงคลมุนี เจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ในสมัยนั้น ขณะท่านเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจอยู่ที่จังหวัดระยอง พระอาจารย์เกิ่งได้กล่าวฝากสามเณรกงมา และสามเณรทองทิพย์ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นไพบูลย์ ภายหลังได้กลับไปอยู่สกลนคร สุดท้ายได้ดำรงสมศักดิ์ที่พระเทพสุเมธี ไพบูลย์อภิวันโน อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีโพนเมือง และอดีตเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร ฝ่ายธรรมยุต กับท่านเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์ ซึ่งท่านก็เมตตารับไว้ เมื่อฝากเรียบร้อยแล้ว พระอาจารย์เกิ่งก็ส่งข่าวไปบอกสามเณรทั้งสอง ว่าได้ฝากให้อยู่ที่วัดสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ขอให้เดินทางลงมาจากนครพนม เพื่อมาอยู่วัดสัมพันธวงศ์ โดยได้กำชับให้พระช่วยอธิบายเส้นทางการเดินทางและซักซ้อมจนเข้าใจดี สามเณรกงมาพร้อมกับสามเณรทองทิพย์จึงออกเดินทางจากจังหวัดนครพนมไปจังหวัดสกลนคร แล้วเดินทางไปขึ้นรถไฟที่จังหวัดอุดรธานี ในสมัยนั้นรถไฟไม่ได้แล่นรวดเดียวถึงกรุงเทพมหานคร ต้องแวะพักที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดนครราชสีมา เมื่อลงรถไฟที่สถานีรถไฟหัวลำโพงแล้ว ก็เข้าไปถามตำรวจว่าวัดสัมพันธวงศ์ไปทางไหน เมื่อทราบแล้วสามเณรทั้งสองก็เดินเท้ามาและแวะถามมาเรื่อยๆ จนถึงกำแพงวัดก็จวนพบค่ำ เมื่อเข้ามาในวัดทราบว่าท่านเจ้าวาดไม่อยู่ไปประชุม วันนั้นกว่าท่านจะกลับก็ประมาณสี่ทุ่ม พระจึงจัดให้พักที่กุฏิสนประสาท เช้าวันรุ่งขึ้นหลังฉันเช้าแล้วสามเณรทั้งสองก็เข้าไปกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาส เขียนใบรับรอง ท่านเจ้าอาวาสก็เมตตาให้ไปอยู่ที่กุฏินิตยเกษม โดยอยู่ในความกำกับดูแลของ ท่านเจ้าคุณพระเนกขัมมมุนี เฉยยโส ภายหลังดำรงสมศักดิ์ที่พระเทพปัญญามุนี อดีตเจ้าอาวาสวัดสัมพันธวงศ์รูปที่สิบ จากนั้นสามเณรทั้งสองก็อยู่ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ในสำนักเรียนวัดสัมพันธวงศ์ตามที่ได้ตั้งใจไว้ ประโยชน์ในฐานะเป็นตัวอย่างของบุคคลที่หาได้ยากยิ่ง ที่ผู้ใฝ่ดีควรจะถือเป็นเยี่ยงอย่าง ในการดำเนินชีวิตประจำวัน นับว่าพระอาจารย์เกิ่งได้เดินตามรอย พุทธปฏิปทาอย่างแท้จริง คือท่านไม่ปล่อยวันเวลาให้ล่วงไป โดยไร้ประโยชน์ นับว่าเข้ากับคุณสมบัติหลักของผู้เป็นพระพุทธเจ้าประการหนึ่งคือ สุขโต ดำเนินชีวิตให้ดีเป็นประโยชน์ไปได้ทุกวันเวลา ผู้ที่เคยไปหาท่านจะเห็นท่านทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งตลอดวัน เวลาที่ท่านไม่ได้สอนหนังสือ หรือสอนพระธรรมวินัยแก่พระภิกษุสามเณร หรือหาหนังสือสิ่งของที่ชำรุดมาซ่อมแซม บางทีขณะสอนหนังสือ หรือซ้อมสวดมนต์ให้พระภิกษุสามเณรหรือศิษย์วัด มือท่านก็เย็บจีวร หรือเย็บปะหนังสือไปด้วย หากมีผู้ถามท่านว่าไม่เบื่อหรือ ไม่เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานบ้างหรือ พระอาจารย์เกิ่งก็จะตอบว่า เสียดายลมหายใจจะเสียไปเปล่า เราจึงต้องทำประโยชน์ให้เกิดขึ้น ครั้งพระอาจารย์เกิ่งท่านชราภาพลง สังขารร่างกายก็เสื่อมทรุดโทรมไปตามสภาพ ท่านอาพาธเป็นโรคกระเพาะและลำไส้เรื้อรังมานาน แม้จะพยายามเยียวยารักษาพยาบาลอย่างไร ก็ไม่มีอาการดีขึ้น มีแต่ทรุดลงหมดความสามารถของคณะแพทย์ที่เยียวยาช่วยเหลือได้ กระทั่งในที่สุด พระอาจารย์เกิ่ง ท่านจึงได้ถึงแก่มรณภาพลงด้วยอาการสงบ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ณ ศาลาโรงธรรมและการประเรียน วัดโพธิ์ชัย บ้านสามผง ด้วยโรคกระเพาะและลำไส้เรื้อรัง สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเจ็ด ปี หก เดือน แปด วัน พรรษาในฝ่ายมหานิกาย สิบแปด พรรษา และพรรษาในฝ่ายธรรมยุติกานิกาย สามสิบแปด พรรษา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน กล่าวถึงพระอาจารย์เกิ่ง อธิมุตตโกไว้ว่า ท่านพระอาจารย์เกิ่งนี้ก็เป็นคนสามผง ลูกศิษย์องค์สำคัญองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่น ท่านเป็นพระที่จริงจังมากนะ เด็ดเดี่ยว ท่านอาจารย์เกิ่ง เราก็คุ้นเคยกับท่านอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ได้ทราบว่าอัฐิธาตุของท่านเป็นพระธาตุ เราเชื่อไว้ก่อนแล้วแหละ เรายังไม่ไปเห็น แต่เราก็เชื่อไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว เพราะเชื่อปฏิปทาการดำเนิน ความสัตย์ความจริงของท่าน เคร่งครัดในธรรมวินัยมาก เพราะเชื่อปฏิปทาของท่านเป็นความเด็ดเดี่ยวจริงจังมากทุกอย่าง คล้ายคลึงกับนิสัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นเรา นิสัยเด็ดเดี่ยวจริงๆ ว่าอะไรเป็นอันนั้นเลยทีเดียว นี่แหละหลวงปู่มั่น เราเป็นอย่างนั้นเด็ดเดี่ยว ว่าอะไรเป็นอันนั้น ท่านอาจารย์เกิ่งก็เหมือนกัน นิสัยแบบเดียวกัน ส่วนหนึ่งของพระธรรมเทศนา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบสาม เทศอบรมฆราวาส ณ วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ท่านอาจารย์เกิ่งนี้เป็นคนสามผง ลูกศิษย์องค์สำคัญองค์หนึ่งของหลวงปู่มั่น ท่านอาจารย์เกิ่งนี้แต่ก่อนท่านเป็นอุปัชฌาย์ ท่านอาจารย์เกิ่ง อาจารย์ศรีลา นี้ล้วนแล้วแต่เคยเป็นอุปัชฌาย์มาก่อนในฝ่ายมหานิกาย แล้วเกิดความเคารพเลื่อมใสเมื่อได้ยินได้ฟังธรรมจากหลวงปู่มั่นเราแล้ว เลยยกวัดยติใหม่หมดเลย อุปัชฌาย์ท่านอาจารย์เกิ่งนี้องค์หนึ่ง ท่านอาจารย์ศรีลา บ้านวา อากาศอำนวยนี้องค์หนึ่ง ท่านอาจารย์เกิ่งนี้อยู่บ้านสามผง ยกขบวนไปยติเลย ยติทั้งวัด อุปัชฌาย์เกิ่งหมดทั้งวัด อุปัชฌาย์ศรีลาก็ยกหมดทั้งวัด ยติใหม่ นี่เป็นลูกศิษย์องค์สำคัญของท่านองค์หนึ่ง ก็คงเป็นนิสัยวาสนาจะเกี่ยวโยงอะไรกันมากับท่านนั่นแหละ นี่แหละสายบุญสายกรรม หากเป็นมาเองนะ ท่านได้รับการอบรมกับหลวงปู่มั่นมาเต็มที่แล้ว จากนี้ท่านก็แยกออกไปนู่น ลงชน ไปทางชน แล้วท่านไปตั้งวัดอะไร บางพระ นั่นท่านอาจารย์เกิ่งนะนั่น เหตุที่ท่านเหล่านั้นจะเข้าอกเข้าใจทางด้านธรรมปฏิบัติ ก็ท่านอาจารย์เกิ่งไปพักที่นั่น ตั้งที่นั่น ไปอยู่หลายปีน่ะ บางพระ ท่านไปพักที่นั่นหลายปีแล้วแถวนั้น ท่านตั้งสำนักไว้ในที่ต่างๆ ตามประชาชนเขามาขอร้องให้สร้างวัด ท่านเป็นพระที่จริงจังมากนะ เด็ดเดี่ยว ท่านอาจารย์เกิ่งเราก็คุ้นกับท่านอยู่แล้ว อันนี้เราไม่ได้เห็นด้วยตาตัวเอง ได้ทราบว่าอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุน่ะ เราเชื่อไว้ก่อนแล้วแหละ เพราะท่านจริงจังมาก ข้อวัดปฏิบัติเคร่งครัดทางธรรมวินัย แต่เรายังไม่ได้ไปเห็นจริงๆ ที่ว่าเป็นพระธาตุแล้วน่ะ เรายังไม่ไปเห็น แต่เราก็เชื่อไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว เพราะเชื่อปฏิปทาการดำเนิน ความสัตย์ความจริงของท่าน เคร่งครัดในธรรมวินัยมาก ลูกศิษย์ลูกหาอยู่ทางจังหวัดชลบุรีน้อยเมื่อไหร่ ลูกศิษย์ลูกหาท่านอาจารย์เกิ่งนี้ ทั้งพระทั้งอะไรนะ ประชาชนก็เยอะ พระก็เยอะ แล้วจากนั้นก็ต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆ พระกรรมฐานเราเกี่ยวโยงกันตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่ท่านอาจารย์เกิ่งไป เป็นรู้สึกจะเป็นครั้งแรกเลย ทางฝ่ายกรรมฐานสายหลวงปู่มั่นลงไปทางเมืองชนน่ะ มีท่านอาจารย์เกิ่ง จากนี้ก็องค์นั้นไป องค์นี้ไป ท่านอาจารย์เกิ่งเป็นหลักอยู่นั่นนาน โอ้ย หลายปีนะ เราไปพักกันอยู่ที่สกลนคร ที่ท่านมาเยี่ยมหลวงปู่มั่น พักกันกับเราที่สกลนคร ตอนนั้นท่านอยู่จังหวัดชนอยู่น่ะ ท่านยังไม่มา ท่านมาเยี่ยมบ้านของท่านด้วยความจำเป็น แล้วก็มากราบพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่น ก็เลยได้พบกันกับเราที่สกลนคร จากนั้นท่านก็กลับไปเมืองชน คือตอนนั้นท่านยังอยู่นู่น ท่านยังไม่มา ตอนแก่นี้ท่านถึงได้ย้ายมาทางสามผง ก็มามรณภาพทางนี้ โห ท่านเป็นพระเด็ดเดี่ยวมากนะ แต่เรายังไม่ได้เข้าไปดูที่สำนักของท่าน บางพระ ว่าอยู่บางพระว่างั้นนะ จังหวัดชล ผ่านไปผ่านมาหากไม่ได้เข้า ท่านอยู่จริงๆ สำนักนั้นอยู่ที่ตรงไหน บอกแต่ว่าบางพระเท่านั้นแหละ ท่านอยู่นาน แล้วแถวรอบๆนั้นยังมีนะ แตกสาขาออกไป พวกพระพวกอะไรที่มารับการศึกษาจากท่าน เป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่าน กระจายออกไปตามเกาะตามอะไรก็มีอยู่ทั้งนั้นนะ เราไปอะไรเขาเลยบอก นี่สำนักนี้เราลืมแล้วแหละ เราไปเห็นสำนักที่ท่านอาจารย์เกิ่งท่านมาสร้าง พาลูกศิษย์มาสร้างที่นี่ ไม่ใช่บางพระนะ แถวนั้นแหละ เป็นเกาะอะไรไม่รู้ เราก็ไปซอกแซก มันก็ดื้อเหมือนกันนั่นแหละ ไปที่นั่นที่นี่เห็นหมด ท่านเป็นพระที่น่าเคารพมาก พูดถึงเรื่องอาจารย์เกิ่ง ท่านไปทำประโยชน์ทางเขตเมืองชลนี้นานที่สุด ดูว่าไม่ได้ไปทางระยองนะ ทราบว่าอยู่เขตเมืองชลกว้างขวาง สำนักต่างๆออกจากท่านองค์เดียว มีลูกศิษย์ลูกหาไปตั้งสำนัก มีความเคารพเลื่อมใสบวชอยู่กับท่าน แล้วก็แยกออกไปตั้งหลายแห่งจนกระทั่งทุกวันนี้ นี่ท่านอาจารย์เกิ่งทราบว่าอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุแล้ว แต่เราไม่ได้ไปเห็น แต่เราค่อนข้างจะเชื่อไว้แล้ว ถึงยังไม่เห็นก็ตาม เพราะเชื่อปฏิปทาของท่าน เป็นคนเด็ดเดี่ยวจริงจังมาก ทุกอย่างคล้ายคลึงกับนิสัยพ่อแม่ครูบาอาจารย์มั่นเรา นิสัยเด็ดเดี่ยวจริงๆ ว่าอะไรเป็นอันนั้นเลยทีเดียว นี่แหละหลวงปู่มั่นเราเป็นอย่างนั้น เด็ดเดี่ยวว่าอะไรเป็นอันนั้น ท่านอาจารย์เกิ่งก็เหมือนกัน นิสัยแบบเดียวกัน มาพบก็คุยสนิทสนมกันอยู่กับท่านน่ะ ตอนที่ได้คุยกันพอสมควร ก็คือตอนที่ท่านมากราบเยี่ยมพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น อยู่สกลนคร ท่านมาจากเมืองชล มีลูกศิษย์ตาผ้าขาวมาคนหนึ่ง แล้วมีพระติดตามมาองค์เดียว เพราะท่านบอกท่านมาชั่วคราว แล้วท่านก็จะกลับ ท่านว่างั้นกลับเมืองชล ก็เลยคุยกันตรงนั้นแหละ ดูลักษณะท่าทางของท่านสำคัญอยู่ จากนั้นก็ได้พบกันทางสามผงอีกทีหนึ่ง ณ ตอนท่านย้ายมาแล้ว ท่านแก่แล้ว ได้พบกันทีหนึ่ง ท่านอยู่สามผงเป็นอุปัชฌาย์ ยัตติมาอยู่นั่น ท่านอาจารย์ศรีลาก็เสียแล้ว ท่านก็เสียแล้วแหละ ท่านอาจารย์เกิ่ง นิสัยเด็ดเดี่ยว พระธรรมเทศนา หลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เทศอบรมฆราวาส ณ วัดป่าบ้านตาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี ชลบุรีนี้ก็เป็นหลวงปู่เกิ่งแหละ หลวงปู่เกิ่ง หลวงปู่ศรีลา เป็นอุปัชฌาย์ทั้งสององค์ ได้ฟังเทศหลวงปู่มั่นที่สามผง เกิดความเคารพเลื่อมใส โละหมดเลยที่เป็นอุปัชฌาย์ ญัตติหมดทั้งสองวัด อาจารย์เกิ่ง ท่านอาจารย์ศรีลา เป็นอุปัชฌาย์ทั้งสอง อาจารย์ศรีลา บ้านวาใหญ่ อากาศอำนวย อาจารย์เกิ่ง บ้านสามผง พอใจด้วยกันทั้งสองอุปัชฌาย์ เลยยกญัตติหมดเลย หลวงปู่มั่นเราไปพักที่นั่น เกิดความเคารพเลื่อมใส ก็เป็นลูกศิษย์ท่านมาตลอด หลวงปู่เกิ่งทราบว่าอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุน่ะ ใจเด็ดเดี่ยวมาก ท่านอาจารย์เกิ่ง ท่านไปอยู่ทางเมืองชล ออกจากนี้ท่านก็ไปอยู่ที่เมืองชล สถานที่นั่นจึงมีวัดกรรมฐานเยอะน่ะ ที่จังหวัดชลบุรี ก็จากท่านอาจารย์เกิ่ง เป็นพระที่เด็ดเดี่ยว การประพฤติปฏิบัติเคร่งครัดเด็ดเดี่ยวมากทีเดียว น่าเคารพเลื่อมใส ท่านก็มาเสียแล้ว ฟังว่าอัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุ สมควรแล้ว ท่านน่าเคารพเลื่อมใสมานานแล้ว ไม่ได้สนิทสนมกันนักกับเรา แต่เคยคุยกันเรื่องอรรถเรื่องธรรมพอสมควร ท่านอยู่บ้านสามผง เป็นอุปัชฌาย์ ยกทั้งวัดญัตติใหม่หมดเลย เคารพเลื่อมใสหลวงปู่มั่นเรา ท่านอาจารย์เกิ่งนี้ ออกจากนี่ท่านลงไปทางจังหวัดชลบุรี จึงมีวัดวาเยอะนะทางโน้น ท่านไปอยู่ที่บางพระที่แรก จากนั้นก็ขยายออกไปเรื่อย วัดกรรมฐานทางเมืองชลจึงมีเยอะ วัดเขาฉลา อาจารย์ใช่ อยู่ เราก็อดคิดไม่ได้ ว่าน่าจะไปจากท่านอาจารย์เกิ่ง เด็ดเดี่ยวมากนะท่าน อาจารย์เกิ่ง นิสัยเด็ดเดี่ยวมากทีเดียว เดินตามหลักธรรม หลักวินัย ทราบว่าท่านมรณภาพแล้ว อัฐิของท่านกลายเป็นพระธาตุ นี่ก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นเรา ลูกศิษย์ชั้นผู้ใหญ่ ท่านอาจารย์เกิ่ง ท่านอาจารย์ศรีลา นี่เป็นอุปัชฌาย์มาแล้วนะนี่ เป็นอุปัชฌาย์ฝ่ายมหานิกาย ยกทั้งวัดญัตติใหม่ เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นเรา อาจารย์ศรีลา บ้านวาใหญ่ อากาศอำนวย ท่านอาจารย์เกิ่ง บ้านสามผง ท่านอาจารย์เกิ่งบวชแล้ว ท่านออกจากนี้ แล้วท่านไปอยู่จังหวัดชลบุรี จึงมีวัดกรรมฐานหลายแห่งทางโน้น ลูกศิษย์หลวงปู่มั่น เราเป็นผู้ใหญ่ผู้ใหญ่มีเยอะ ล่วงไปหมด อย่างท่านอาจารย์เกิ่ง อาจารย์ศรีลา ลูกศิษย์ผู้ใหญ่ท่านไล่มาหาอาจารย์ขาว อาจารย์ฟั่นมาเรื่อยๆ รุ่นนั้นรุ่นก่อน อาจารย์ศรีลา อาจารย์เกิ่ง รุ่นก่อน นี้เป็นอุปัชฌาย์ทั้งสององค์ ยกทั้งวัดยติหมดเลย เป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่น ท่านไปพักอยู่ที่สามผง ดูว่าสามปีนะ เราก็เคยไปพักที่นั่น แต่ไม่ได้จำพรรษา บ้านสามผงเคยไปมาบ่อย เพราะเป็นทำเลเที่ยวดี เราไปเที่ยวกรรมฐานแต่ก่อนไปองค์เดียวละบ้านสามผง ไปเมื่อเร็วๆนี้ก็รู้สึกว่าเปลี่ยนสภาพไปหมด วัดป่าสามผง เคยเป็นป่าเป็นดงจริงๆ ไม่ใช่ป่าศีลป่าธรรมนะ ผู้ทรงอรรถทรงธรรมล่วงลับไปก็เป็นป่าธรรมชาติ ต้นไม้เต็มไปหมด ไปดูสภาพวัดป่าสามผงจนมองไม่ออกเลย เป็นดงธรรมดาไป แต่ก่อนโอ้สวยงามมาก วัดป่าสามผง ทางไปทางสามผงเข้าไปนู่นเป็นป่าใหญ่ ออกทางบ้านแพง อำเภอบ้านแพง ตั้งแต่สามผงดงใหญ่มากทีเดียว เราเคยไปเที่ยวปีพ.ศ. เท่าไหร่นะ ไปเที่ยวทางนั้นสองปี ทางสามผง วัดนี้พระน้อยเมื่อไหร่ ตั้งสี่ห้าสิบเดี๋ยวนี้นะพระตั้งสี่ห้าสิบองค์ เรากดเอาไว้ไม่ให้เลยห้าสิบ พอถ้าเลยแล้วการภาวนาไม่สะดวก คือเป็นทำเลทำเลเฉพาะเฉพาะ องค์ไหนอยู่ที่ไหน มีทางจงกรมเป็นประจำประจำอยู่ข้างใน คือไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง ถ้าไปก็ต้องเป็นคนที่ควรไปจริงๆ แล้วให้พระนำไปเลย ไปดู ถ้าธรรมดาไม่ให้เข้า ทำเลของการภาวนา เดี๋ยวนี้เราไม่ได้อะไรล่ะ ทุกอย่างไม่ได้อะไรเลยสำหรับเราเอง สเปะสปะไปอย่างนั้น เดินไปโซซัดโซเซ ตามวัดตามวา มันหมดสภาพของมันแล้ว กำลังหมด เดินมาตามวัดตามวาหอบน่ะ เดินมาแถวนี้ไปกุฏิหอบเหนื่อย เป็นอย่างนั้นแหละ เราบวชมากี่ปี เจ็ดสิบสี่พรรษา เจ้าของก็นับพรรษาเจ้าของไม่ได้ ไม่ทราบว่าบวชมากี่ปี จำพรรษาที่ไหนบ้าง คือมันมากต่อมาก นอกจากนั้นจำได้ที่ไหนที่ไหนจำไม่ได้ มาตั้งวัดที่นี่จำได้ นานตั้งสี่สิบห้าสิบปี ให้พรนะ ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทย ขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงปู่เกิ่ง อธิมุตตโก มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ